สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมเออ slendy ทับขี้สองนะถุยภาคสองอะ slendy ทับเทเลทับบี้เออ รู้สึกหลอนนะ Run boy run นี่เราต้องเก็บคัสตาร์ดให้ได้ห้าชิ้นนะ มั้งมั้งมั้งห้าหรือสิบ ไม่รู้นะ วันนี้จะมาดูความแต๋วแตกของผมนะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ยังไม่เจออะไรเลยนะครับตอนนี้ เฮ้ย ชุบบันทึกภาพไว้ โอ้ นี่มันคือ อะไรเนี่ย เฮ้ยส่องตอนกลางคืนเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย วิ่งเถอะครับ ได้เวลาวิ่ง ได้เวลาวิ่งแล้ว หมดเวลาสนุกแล้วสิ ไม่ใช่ละ กูหลอนว่ะ เอ้ยเอ้ย อะไรอะ เราได้ยินเสียงอะ โดดที่ โอ้โหโห เล่นอยู่คนเดียวด้วย โอ้หลอนหลอนโอ้โหฟ้าผ่า อืม เฮียบ คลิปนี้อาจจะมีเสียงพูดน้อยหน่อยนะครับ โอเค เอ๋ รู้สึกว่าแถวนี้จะไม่มีใครเลยนะครับ ดู แต่ก็ระวังตัวไว้ด้วย อาจจะโผล่มาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวนะครับ เฮ้ย เสียง what what is this อืม เราจะเก็บได้ไหมเนี่ย กูหลอนอะ เอ้ย โอ้โห เกมนี้ไม่น่าเล่นเลยนะ หมายถึงผมนะ ขวัญอ่อน ชนต้นไม้ตกใจ วี เดินรู้สึกว่าเราจะเดินตรงอย่างเดียวเลยนะครับ อืม คลิปนี้อาจจะสั้นนะครับ ตายก็คือตายเลยครับ ไม่มีต่อแล้วนะ โอ้หลอน แต่ถ้าไม่ตายถ้ายาวก็เหมือนเดิมครับ จบครับ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหน้าคืออะไรวะ วิ่งเข้าไปดูเลยครับ วิ่ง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  เอ๋ เฮ้ยเราเจออะไรอะ เข้าได้ไหม ไม่ได้ มันคืออะไรอะ บอกผมที อันนี้ไม่เคยดูเทเลทับบี้เลยนะ ผมอยู่ข้างบนไม่เคยเห็นผมไหม เฮ้ย ผมว่าเราลงเถอะ มันจะเป็นจุดล่อสายตาผู้คนนะ ไหนกันวะ อู้ร้อนร้อนร้อน อืม ต่อเดินไปทางไหนแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเราจะมาจากตรงไหนวะ เดี๋ยวขอมองก่อน อ่า รู้สึกว่าเราจะมา อ้าว สวยแล้วครับ วิ่งวิ่งวิ่งเถอะครับ วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวครับ ตอนนี้ ตอนนี้วิ่งครับ ตอนนี้เราต้องวิ่ง run boy run let's go run boy run วันนี้ยังไม่เจอใครเลยนะครับในนี้ เฮ้ยเฮ้ยมันผมเจออะไรอะสีฟ้า วิ่งเข้าไปดูครับ วิ่งเข้าไปดู อ้าวเจอคัสตาร์ดแล้วครับ เย่เหลืออีกสี่ครับเหลืออีกสี่ชิ้น เหลืออีกสี่ชิ้นเท่านั้น
โตแล้ว
เอ้ยน้องมา แบมอยู่เป็นเพื่อนหน่อย
ทำไม
หลอน
เกมอะไรอ่ะ
เกม เออไม่ต้องรู้หรอก
เกมอะไร อะไรนะ อะไรนะ
จะอยู่ไหนวะ คัสตาร์ดอีกสี่ชิ้นอยู่ไหน มีน้องมาอยู่ข้างๆด้วยนะครับ เย่
ไม่เอาอ่ะกลัว
อ้าว จะไปซะแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราเจออะไรเจออะไร
ไม่ได้
ออกไปเลยไป มาเสียงดังแถวเนี้ย เออ นี่เราเจออีกแล้ว เย้เฮ วู้ฮู้
สงสัยคงไม่ใช่
มาก็เงียบๆนะ อู้หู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  อู้ Holy shit oh fucking bitch อู้หูอู้ อู้ชนต้นไม้ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ เฮ้ย ไม่เอาหน้า เออจะ อู้
ห้ามมองเห็นนะ
อู้หูโอเคครับ
กล้องอะไรวะ
ยังยังยังไม่เจอนะครับ โอเค อู้
ที่ฮันเอาในทางนะ
โอ้ ร้อนนะเนี่ย นี่ขนาดเลือกเป็นแบบ เดย์แล้วน่ะ อุ้ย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  อุ้ย เสียงมีใครอยู่แถวนี้ไหม มีไหมเอ่ย เดินตรงไปข้างหน้าเดียวครับ ไปไป หลอน
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเจอตัวอะไร เจออะไร
ที่ฮันพูดอยู่กับ
อยู่ไหนวะ เสียง ได้ยินแต่เสียงอ่ะ อู้หูร้อนนั่นเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ อ้าว นี่เราอยู่ตรงไหนเนี่ย โห ร้อนว่ะ อู้ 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 นี่ไม่คิดว่าจะมาแคสเกมนี้เนี่ย ร้อนสุดๆโอ้โห สะดุ้งกันเลยทีเดียว หัวใจแทบวาย
คืออะไร
ไม่รู้ดิ ถ้าเจออีกรอบหนึ่งพอครับพอ เจออีกครั้งหนึ่ง อี เอส ซี รอเลยครับ กดแน่ ไม่ไหวครับ บอทมาก ปิ้ว ปิ้ว โอ้คัสตาร์ดก็ยังไม่ครบเหลือตั้งสามอันเนี่ย อยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้นะ อุ้ยอุ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บร้อน เริ่มร้อนละ เฮ้ยกลัว โอเคเราจะลองขึ้นไปดูนะ อุ้ยไม่ขึ้นดีกว่าวะ วิ่งที่อื่นดีกว่า เหมือนจะอยู่ที่เดิมนะเหมือนเราจะอยู่ที่เดิม โอเค นี่จึ๊บ อะไรเนี่ย
มีอะไรจะเป็นเนี่ย
อู้อู้ขาขา ขาเริ่มสั่น อู้โดดโดดโดดครับโดด โหเราก็มองไม่เห็นนะต้องใช้ตัวนี้ช่วย เฮ้ย หลุด โอเค โอเคได้เวลาชิ่งแล้ว อ้าวใครตื้อดึงโอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับโอเคร้อนสุดๆเจอกันคลิปหน้าบายอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับไปละ